สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับลิฟต์หมุนนะครับวันนี้ก็มาติดตั้งให้ลูกค้านะครับก็มากับทีมงานนะครับ ทั้งช่างไฟทั้งช่างไฮดรอลิกนะครับวันนี้เรามาดูผลงานของแต่ละ คนที่ทำไว้นะครับว่าส่งลูกค้าแล้วลูกค้าจะโอเคไหมนะครับนี่ก็ทำการประกอบยึดพุกอะไรเรียบร้อยเดินไฟเรียบร้อยนะครับนี่ก็จะมาทำการ test นะครับ test น้ำหนักนะครับอันนี้ก็จะอยู่ประมาณสองตันนะครับ มันจะมีม้วนสองตันกับม้วนหนึ่งตันนะครับก็นี่ประมาณนี่สองตันนะครับถ้าอีกม้วนเล็กลงมากว่านี้ก็จะเป็นหนึ่งตันนะครับน่าจะอยู่ชิดท้ายๆนะครับก็ <coughs> นี่ก็ต้องทำการ test นะครับระบบไฟฟ้านะครับว่า โอเคไหมนะครับการขึ้นลงนะครับกระแสไฟนะครับที่เข้ามากี่ แอมป์นะครับ กินกระแสกี่แอมป์ได้เท่าไหร่นะครับมันก็วัดเช็คให้ลูกค้าดูนะครับว่า มันไม่สามารถทำให้มอเตอร์ไหม้ได้กระแสไฟขนาดนี้นะครับก็กินกระแสไฟอยู่ประมาณสี่แอมป์สามแอมป์นะครับ ในการ test การหมุนนะครับให้ลูกค้าดูนะครับหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ นี่ก็จะให้ช่างไฟเขา test ไปก่อนนะครับก็ นี่ก็จะอันนี้ก็จะเป็นขึ้นลงนะครับลิฟต์ยกขึ้นนะครับ ส่วนม้วนใหญ่ก็จะประมาณ ระดับต่ำนะครับจะได้ไม่ต้องก้มนะครับ แต่ถ้าเป็นม้วนใหญ่นะครับก็จะ ต่ำลงนะครับถ้าม้วนเล็กก็ยกขึ้นให้มาระดับเอวนะครับก็ยกขึ้นประมาณสองร้อย สามร้อยนะครับสามร้อย สามร้อยมิลนะครับ อ่านี่จะม้วนม้วนหนึ่งตันนะครับ กับม้วนเล็กกว่าม้วนเมื่อกี้นะครับ ก็จะรับน้ำหนักได้สองตันกว่านะครับแต่เราทำมานะครับก็นี่ก็น้ำหนักแม็กของลูกค้าก็อยู่ประมาณสองตันนะครับ ยกขึ้นยกลงให้ลูกค้าดูนะครับ ไม่มีการเอียงซ้ายเอียงขวานะครับขึ้นตรงเสมอนะครับ ก็ ยกขึ้นลงขึ้นลงนะครับ นี่ปรับความเร็วของปั๊มไฮดรอลิกนะครับว่า ให้ขึ้นไวขนาดไหนนะครับแล้วก็หมุนให้ลูกค้าดูนะครับหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ ถ้าถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้ก็ สั่งมาทางเฟซหรือทาง Messenger ก็ได้นะครับทักมาได้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดต้องการนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับลิฟต์ตัวนี้จะเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ ไม่ใช่ระบบลมนะครับอันนี้ก็ test เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวมาเก็บงานให้ลูกค้านี่ๆหน่อยๆนะครับ mark น็อตนะครับ น็อตตัวไหนยังไม่ได้ขันนะครับมันก็จะปิด นี่จะเป็นปิด cover กันเท้าเข้าไปด้านใน การเศษเหล็กที่จะร่วงหล่นเข้าไปหามอเตอร์นะครับหรือทำให้มอเตอร์เสียหายได้หรือแกนกระบอกไฮดรอลิกนะครับเป็นรอยได้นะครับก็ทำ cover ใส่ไว้สิ่งของต่างๆที่จะกระเด็นเข้าไปนะครับ ก็ งานนี้นะครับก็ ลูกค้าได้สั่งเป็นตัวที่สองแล้วนะครับก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจในทีมงานของเรานะครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับ ก็ เดี๋ยวมีโอกาสคราวหน้าก็ได้รับใช้กันใหม่นะครับถ้ามีงานเหล็กงาน ที่ งานเหล็กทุกชนิดนะครับรับหมดเลยครับผมก็ ทั้งลิฟต์ยกอย่างเงี้ยลิฟต์เป็นลิฟต์ X นะครับ X ลิฟต์ก็รับรับทำนะครับ หรือจะเป็นงาน conveyor นะครับ พวก conveyor ตู้อบ oven นะครับอบความความร้อน ชิ้นงานนะครับก็รับทำก็ขอบคุณลูกค้าครับที่ไว้วางใจครับขอบคุณครับ